ที่2ของ 5 อาสาเพื่อประชาชนนะครับ อาสาหาคำตอบเรื่องของหมอเถื่อน คลินิกเถื่อน และยาปลอมนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแวดวงของการทำศัลยกรรมความสวยความงามนะครับ ผมจะสนทนาหาคำตอบกับนายแพทย์ธนวัฒน์โชติมานะครับ นายกสมาคมคลินิกไทย ร่วมรายการสดกับผม สวัสดีครับหมอครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
หมอครับ ในเรื่องของเถื่อนเนี่ยเริ่มเถื่อนแรกเลยก็คือหมอเถื่อน
ครับ
ในแวดวงศัลยกรรมมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับก็ตอนนี้จะเห็นว่า เราจะได้ รับทราบข่าว การจับกุ
ครับ
มนะครับมีจำนวนปริมาณมากขึ้นนะครับ
ครับ
ครับตอนนี้ครับ
ครับ
โดยเฉพาะหลังจากโควิดเนี่ยนะครับครับ
ครับแล้วส่งผลกระทบยังไงบ้างครับหมอเถื่อนเนี่ยเขาไปเป็นหมอได้ยังไงในคลินิกเนี่ยมีการรับรองเขาได้ไงหรือเขาไปเป็นเจ้าของเองพฤติการเป็นยังไงครับ
ครับถามว่า มายังไงนะครับก็ อาจจะเปิดคลินิกเอง
ครับ
โดยไม่ขออนุญาตนะครับ สองอาจจะปลอมแปลงนะครับโดยใช้ ใบประกอบวิชาชีพ
ครับ
แล้วใช้ชื่อนะครับของคุณหมอจริงนะครับเข้าไปทำครับครับ
ครับ ครับอย่างที่เคยเป็นมาก็คือมีคนไปแอบอ้างเป็นคุณหมอซึ่ง
ครับ ครับ
มีใบประกอบวิชาชีพจากคุณหมอจริงๆซึ่งอาจจะทำงานในต่างประเทศอาจจะไม่รู้
ครับ ครับ
แบบนี้ก็มีใช่ไหมครับในการสวม
เปลี่ยนรูปเลยบางทีเปลี่ยนรูปเลยครับครับเปลี่ยนรูปเลยครับ
เปลี่ยนรูป ครับ
ครับแล้วแต่จะใช้ชื่อคุณหมอจริงนะครับเรา
ครับ
ชื่อเอารูปตัวเองใส่
ครับ
ครับอันนี้ก็พบได้ บ่อยๆครับครับ
ครับ แล้วส่งผลกระทบยังไงบ้างครับกับแวดวงที่การทำศัลยกรรมอย่างถูกต้องพอไปเจอหมอเถื่อนหมอปลอมนอกจากจะทำให้แวดวงวิชาชีพเสียหายแล้ว
ครับ
ก็ยังทำให้ผู้ที่ไปรับการรักษาหรือว่าไปเสริมความสวยความงามมีผลกระทบไปด้วยตรงนี้เป็นยังไงครับ
ครับมีผลกระทบครับเพราะว่าผู้ที่มาให้การบริการเนี่ยไม่ได้มีความรู้ จริงนะครับ
ครับ
เรามาทำการประกอบวิชาชีพนะก็อาจจะเกิดผลลัพธ์อาจตั้งแต่อาจจะมีการบาดเจ็บที่มากกว่าปกติ
ครับ
มีการติดเชื้อนะครับหรือจะมีการพิการจนกระทั่ง ถ้าในกรณีที่ทำผ่าตัดที่ใหญ่ขึ้นหรือว่า ฉีดยาหรือใช้สารต่างๆที่ตัวเองไม่มีความรู้พอก็อาจจะถึงกับชีวิตได้ครับ
ครับ ครับ
ครับ
ครับเท่าที่คุณหมอทราบข้อมูลมา
ครับ
การทำศัลยกรรมความสวยความงามก็คือเริ่มตั้งแต่ใช้เข็มฉีดตามใบหน้าไม่รู้อนาโตมีไม่รู้เส้นเลือดไม่รู้เส้นประสาท
ครับ ครับ ครับ
รวมไปถึงการทำใหญ่ๆก็คือการทำผ่าตัดแบบนี้หมอปลอมเขาทำกันไหมครับ
ครับตอนนี้จะเห็นว่า ขยายวงกว้างแต่เดิมเนี่ยเราจะพบว่าหมอปลอมนะครับก็อาจจะมีการสั่งยาฉีดยา ฉีด โบท็อกบ้างนะครับแล้วก็ ฉีดฟิลเลอร์บ้างนะครับแต่เดี๋ยวนี้ขยับขึ้นมาผ่าตัดเลยนะครับ
ครับ ครับ
ครับก็พบได้ เพิ่มมากขึ้นครับเพิ่มมากขึ้น
ครับแล้วเขาไปเอาความรู้มาจากไหนครับ
ถามว่าความรู้มาจากไหนก็พวกหมอปลอมนี่ก็หนึ่งอาจจะเป็นเด็กที่ช่วยอยู่ในคลินิกก่อนนะครับสองอาจจะมีการไปอบรมโดยผู้ที่ให้การอบรมเนี่ยไม่ได้ตรวจ
ครับ
เช็คว่าเป็นหมอจริงหรือเปล่า
ครับ
หรือเห็นครูพักลักจำนะครับก็คิดว่ามันง่ายนะครับก็
ครับ
มาลองทำดู
ครับ
ครับครับ
ความผิดพลาดต้องเกิดขึ้นแน่นอน
ก็ส่วนใหญ่ครับส่วนใหญ่ครับ
ครับ ครับ
ที่เกิดเป็นประเด็นขึ้นโรคแทรกซ้อน มากมายนะครับตอนนี้นะครับโรคแทรกซ้อนมากมายครับครับ
ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการผ่าตัดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเสริมหน้าอกไม่ว่าก็จะเป็นการ
ใช่ครับ ใช่
ดูดไขมันอันนี้เราก็เห็นและเป็นข่าวกันอย่างต่อเนื่องที่เกิดความอันตรายขึ้นกับร่างกายของผู้มาใช้บริการ
ครับ ครับถูกครับ ครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่ผ่าตัดนะครับหรือว่าผ่าตัดก็ตามนะครับก็จะเห็นว่าประชาชนเนี่ยจะได้รับความเดือดร้อน
ครับ
เป็นจำนวนมากแล้วเมื่อได้รับความเดือดร้อนไม่รู้จะไปพึ่งหาใครเพราะว่าคลินิกหรือว่าหมอเถื่อนนั้นก็จะหาตัวไม่เจอแล้วนะครับ
ครับ ครับ
แล้วไม่รู้จะไปเอาผิดกับใครไม่รู้ร้องเรียนกับใครครับครับครับ
ครับ ครับ ครับหมอเถื่อนเนี่ยก็ไปร้องกับแพทยสภาไม่ได้เพราะไม่เกี่ยวข้องกัน
ไม่ได้ครับเพราะไม่ได้เป็นสมาชิก
ครับ
ครับ แพทยสภาเนี่ยมีพระราชบัญญัติวิชาชีพเวชกรรมพ.ศ. 2525 นะครับผู้เป็นหมอก็ต้องเป็นสมาชิกคนที่ไม่เป็นสมาชิก
ครับ
แพทยสภาก็ไม่มีอำนาจที่จะไป
ครับ
ทำอะไรเพราะนั้นผู้ที่เสียหายก็ต้องไปแจ้งความก็เหมือนกับการทำร้ายร่างกายครับครับ
ครับ ครับก็ไปแจ้งความกับสถานีตำรวจท้องที่เกิดเหตุแล้วก็ไปร้องศาล
ดำเนินคดีใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ให้ศาลสถิตยุติธรรม
แต่
พิจารณาเอาผิด
หาตัวเจอไหม
กับบุคคลนั้น
ใช่ครับ ครับ
มีมากน้อยแค่ไหนครับ ในการได้รับรายงานในฐานะที่เป็นนายกสมาคมคลินิกไทยครับ
ครับ ในทางสมาคมเราเนี่ยนะครับได้มีการประสานกับหน่วยราชการโดยเฉพาะกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเนี่ยนะครับในการแจ้งเบาะแสนะครับจะเห็นว่าระยะหลังเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ2
ครับ
ปีมานี้นะฮะ
ครับ
ตั้งมีภาวะโควิดเนี่ยทุกอย่างมันซบเซาพอเวลา โควิดวิกฤตเริ่มดีขึ้นนะครับก็จะเห็นว่า
ครับ
กิจการเฟื่องฟูมากขึ้นนะครับหมอเถื่อนก็ทำงานมากขึ้นนะครับประชาชนที่หยุดการให้ ดูแลตัวเองนะครับก็เริ่มทำมากขึ้นเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า
ครับ
มีการจับหมอเถื่อนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับครับ
ครับ ครับ หมอเถื่อนนอกจากจะประจำอยู่ตามคลินิกแล้วก็ยังเป็นหมอกระเป๋าที่หิ้วกระเป๋าไปเสริมความงามตามบ้านตามโรงแรมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ ก็มีมากมายนะครับอาจจะรวมกันที่ร้านเสริมสวยหรือว่าเปิดโรงแรมเปิดบ้านพักนะครับเพราะฉะนั้นก็รวบรวมกันนะครับแล้วก็มาฉีดครับครับ
ครับ ครับอันนี้ก็คืออันตรายนะครับ
ครับ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือยาปลอมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ
สารที่ฉีดเข้าไปในร่างกายเพื่อที่จะให้เกิดความสวยความงาม
ครับ
มีมากน้อยแค่ไหนที่ได้รับรายงานมาครับ
ครับก็มีปริมาณจำนวนมากนะครับจะเห็นว่าทางอย.ก็ได้มีการจับหรือทางตำรวจนะครับ
ครับ
ก็ได้มีการทลายแหล่งยาปลอมเยอะแยะ
ครับ
จะเห็นว่ายาปลอมพวกนี้ก็ไม่ได้มีการผ่าน การรับรองมาตรฐานจากอย.นะครับ
ครับ
คณะกรรมการอาหารและยานะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ทราบว่าสารที่มาใช้ฉีดนี่นะครับเป็นสารอะไรนะครับแล้วก็อาจจะมีสารคล้ายคลึงแต่จากโรงงานที่
ครับ ครับ
ไม่ได้มาตรฐานนะครับก็มีการปนเปื้อนนะครับการมีการติดเชื้อนะครับหรือสารที่เข้าไปนั้นไม่บริสุทธิ์พอมันเมื่อฉีดเข้าไปในร่างกายก็อาจจะทำให้ เกิดปฏิกิริยา กับตัวเราหรือเกิดแพ้หรือเกิด การ ติดเชื้อนะครับเป็นไปได้หมดเลยครับ
ครับ ก็คือทั้งฟิลเลอร์ทั้งโบท็อกซ์ทั้งสารต่างๆที่ฉีดเข้าไป
ทุกอย่างครับใช่ครับใช่ครับ
โดยเฉพาะยิ่งบริเวณใบหน้า
ครับบริเวณใบหน้าลำตัวอะไรเนี่ยครับที่ฉีดกัน
ครับ ครับ
ครับครับ
ครับอันนี้ก็จะต้องพิจารณายังไงครับว่าของจริงของปลอมเพราะว่าของถูกเนี่ยแล้วก็ของปลอมเนี่ยก็มักจะใช้กลยุทธ์ด้านราคาที่ถูกลงมาเป็นการทำการตลาด
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับจะเห็นว่า ราคาเป็นกลยุทธ์ในการตลาดนะครับจะเห็นว่าบางครั้งมันถูกกว่าที่ราคาที่บริษัทขายอีก
ครับ
นะครับเพราะประชาชนก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมมันถูกดีก็ฉีดเหมือนกันแหละนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการดูก็ต้องดูไม่ใช่ราคาถูกนะครับ
ครับ
แล้วเอ๊ะของฉีดเหมือนกันเอาเลือกราคาถูกกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่างนี้ประชาชนก็ต้องฉุกคิดแล้วครับอะไรที่มันถูกเกินไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ต้องตรวจสอบว่าผู้ให้บริการเราเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นหมอจริงหรือเปล่า
ครับ
เพราะตรวจสอบใน เว็บไซต์ของแพทยสภาได้นะครับ ชื่อนามสกุลคีย์เข้าไป
ครับ
นะครับก็จะบอกเลยว่าคนนี้เป็นสมาชิกของแพทยสภาหรือเปล่าครับอันนี้
ครับ ครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นการตรวจสอบว่าแพทย์ที่ทำการรักษาเป็นแพทย์จริงหรือไม่
ครับ
ครับอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องของคลินิกเถื่อนที่เปิดเยอะใช่ไหมครับตอนนี้
ครับ เปิดเยอะมากครับเปิดเยอะมากครับ
ครับ ครับแล้วส่งผลกระทบยังไงบ้างครับกับแวดวงการทำการรักษาและการเสริมความงาม
มันก็จะเห็นว่าจะทำให้เห็นประเทศไทยเราเนี่ย มีมาตรฐาน ทางการแพทย์เป็นยังไงนะครับในการที่ดูแลคนที่ไม่ใช่
ครับ
ผู้ประกอบวิชาชีพมาทำเพราะตอนนี้ประเทศไทยเราก็ตั้งเป้าไว้ว่าเป็นศูนย์กลางบริการทางการแพทย์นานาชาตินะครับที่เรียกว่า
ครับ
Medical Hub นะครับ
ครับ
โดยเฉพาะ Aesthetic Hub
ครับ
นะครับเราก็จะพยายามผลักดันนะครับรัฐบาลพยายามผลักดันให้เป็น World Aesthetic Hub อยู่เพราะฉะนั้นเมื่อมีข่าวการจับหมอปลอมขึ้นมากๆขึ้นมาตรฐานการรักษาพยาบาล ก็จะอาจจะไม่เป็นที่ไว้วางใจของ นอกจากผู้ใช้บริการในประเทศแล้วจากต่างประเทศซึ่งมีจำนวนปริมาณมากขึ้นแล้วนะครับที่ให้ความไว้วางใจประเทศไทย
ครับ ครับ
แต่กับว่าถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้ข่าวการจับหมอปลอมขึ้นเขาจะมั่นใจได้ยังไงว่า เข้าไปใช้บริการแล้วจะไม่เจอ
ครับ
หมอปลอมนะครับเพราะ
ครับ
ปริมาณ ที่เราเห็นว่าปริมาณที่ หมอปลอมคลินิกเถื่อนหมอปลอมนี่มีปริมาณมากมากขึ้นครับครับ
ครับ ครับคลินิกเถื่อนก็จะมากับหมอปลอมหมอปลอมก็มากับยาปลอมเพราะว่าต้นทุนต่ำแล้วก็มีการไปดูแลคนที่จะมาทำความสวยความงามแลกกับการจ่ายเงินมากตรงนี้นี่มาด้วยกันถูกไหมครับ
ใช่ครับ มาด้วยกันเพราะเขาเองถ้าเกิดอะไรขึ้นเขาก็ไม่ต้องรับผิดชอบถูกไหมครับแต่หมอเนี่ยครับ
ครับ
เรามีจรรยาบรรณอยู่และมีกฎหมาย เวลาที่เกิดปัญหาขึ้นประชาชนก็สามารถร้องเรียนเข้าไปที่แพทยสภาได้ครับตรวจสอบว่าคุณหมอนี้ทำรักษาได้มาตรฐานไหมตามวิชาชีพหรือเปล่า
ครับ ครับ ครับ
อันนั้นก็สามารถที่มีหน่วยงานที่รับเรื่องแต่ถ้าหมอปลอม
ครับ
ไม่รู้จะไป เรียกร้องจากใครนะครับครับ
ครับ ข้อสังเกตหนึ่งก็คือว่าโทษอาจจะน้อยเกินไปไหมครับตามที่คุณหมอพิจารณาว่าโทษทั้งจำทั้งปรับของการปลอมเป็นหมอเนี่ยน้อยไปไหมครับ
น้อยไปหรือเปล่าเนี่ยขึ้นอยู่กับอย่างนี้ครับ ตามพรบ วิชาชีพนะครับมาพรบวิชาชีพพ.ศ. 2525 เนี่ยนะครับใครที่ก็ตามใครที่ประกอบกิจการ เลียนแบบนะครับหรืออ้างตัวนะครับก็มีโทษครับ
ครับ
จำคุก3 ปีปรับ 30,000 บาท
ครับ
อันนี้ก็ต้องพิจารณาครับว่าน้อยไปไหม คนที่ไม่เคยติดคุก3 ปีนี่ ก็ผมก็ว่า ต้องอยู่ในพิจารณาประชาชนนะครับถ้าประชาชนเห็นบอกโอ้โหหมอปลอมนี่
ครับ
ไม่สามารถจะควบคุมได้จะเพิ่มโทษอันนั้นประชาชนเข้าชื่อ
คือ ครับ
แก้กฎหมายเลยครับ
ครับในมุมของคนที่ไปรับการรักษาแล้วประสบภัยจากการรักษาได้รับบาดเจ็บเสียโฉมแบบนี้นี่ไม่คุ้มเลยนะครับเพราะว่าไปใช้บริการกับหมอที่ไม่ได้เป็นหมอแล้วก็ไม่ได้มีความรู้จริงๆแบบนี้ก็ไปร้องเรียนกับเขาไม่ได้เอาผิดก็ต้องเอาผิดตามกฎหมายฐานทำร้ายร่างกายใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ใช่ครับต้องเป็นกฎหมาย อะไรอาญาครับก็ฟ้องร้องค่าเสียหายฟ้องแล้วก็เป็นคดีอาญาแผ่นดินใช่ไหมครับทำร้ายร่างกาย
อาญา ครับ ครับ ครับ
ครับ
แต่ที่คุณหมอกังวลก็คือว่าหนีหายไปแล้วตามตัวไม่เจอ
ครับ
ครับ
นี่หายไปแล้วแล้วก็คลินิกปิดครับ
ครับ
ปิดที่นี่ไปเปิดที่นู่น
ครับ
ก็ลำบาก
นี่ก็ได้รับรายงานบ่อยใช่ไหมครับในฐานะเป็นสมาคมคลินิกไทยเนี่ย
ใช่ครับได้รับรายงานบ่อยมาก
เปิดที่นี่ปิดที่นี่ไปเปิดที่นี่ต่อซึ่งเป็น
เปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่อใหม่ก็เป็นบุคคลคนเดียวกันกลุ่มเดียวกันที่ไปทำหากินแบบนี้
ใช่ครับใช่ครับ ใช่เพราะฉะนั้น
ครับ
จะโทษเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าโอ้โห พวกเราประชาชน แล้วก็ จะต้องใส่ใจนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้ารู้เบาะแสอันนี้แจ้งมาครับจะแจ้งโดยตรงที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพก็ได้หรือแจ้งมาที่คลินิกสมาคมคลินิกไทยก็ได้ครับนะครับครับ
ครับ ครับ ครับสมาคมคลินิกไทยก็จะเป็นตัวกลางไปประสานกับ
ครับช่วยประสานกับ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพครับ
แล้วก็หน่วยงานที่ไปตรวจสอบ
ครับครับทางตำรวจ
แล้วไปถึงการจับกุม
แต่ผมก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ก็คือต้อง จัดการให้ออกไปเพราะว่า เป็นปัญหากับหับการรักษาของประเทศไทยด้วยใช่ไหมครับเพราะว่าอยากจะเป็น
เป็นปัญหาของประเทศนะครับเป็นปัญหาไม่ใช่เฉพาะคนไข้อย่างเดียวนะเป็นปัญหาในระดับประเทศเลยนะครับก็จะทำให้ความน่าเชื่อถือในการให้บริการรักษาพยาบาลเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ของประเทศไทยเราลดน้อยลงครับครับ
ครับ ครับการรักษาโรคต่างๆเนี่ยก็ไปที่โรงพยาบาลเนี่ยก็น่าเชื่อถือแต่ว่าตามคลินิกต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคลินิกศัลยกรรมความงามตรวจสอบยังไงว่าเป็นคลินิกจริงไปรักษาได้จริงและหมอจะมีคำแนะนำกับคนที่ต้องการดูแลความสวยความงามแต่ต้องไปที่น่าเชื่อถือยังไงครับ
เริ่มแรกเลยก็ต้องดูว่าคลินิกนั้นถูกต้องหรือเปล่านะครับก็ต้องดูใบอนุญาตผู้ประกอบวิชาชีพซึ่งใน
ครับ ครับ
ใบนี้ต้องแสดงที่ ไว้ให้เห็นชัดเจนนะครับ
ครับ
แล้วที่ในใบเนี่ยมันจะมี QR code ครับสแกน QR code เข้าไปแล้วเช็คได้เลยครับว่าคลินิกนี้ได้รับการอนุญาตถูกต้องไหมอันที่สองเช็คผู้ดำเนินการ
ครับ ครับ
ผู้ดำเนินการก็มีใบอนุญาตครับซึ่งต้องเป็นผู้ประกอบวิชาชีพคือต้องเป็นหมอ
ครับ
เช็คเข้าไปว่าผู้ดำเนินการนี้เป็นหมอจริงหรือเปล่า
ครับ
ที่สามก็เช็คผู้ ที่รักษาเราครับว่ามีใบประกอบเป็นหมอจริงไหมเช็คได้สามระดับเลยครับ
เช็คได้3ระดับนะครับก็คือเช็คคลินิกจริงไหม
ครับผู้ดำเนินการ
ได้รับการอนุญาตถูกต้องไหม
ครับผู้ดำเนินการ
ผู้ดำเนินการไม่ต้องเป็นหมอใช่ไหมไม่จำเป็น
ผู้ดำเนินต้องเป็นหมอผู้ประกอบการไม่จำเป็นต้องเป็นหมอ
ผู้ที่เป็นเจ้าของไม่จำเป็นแต่ว่าผู้ที่ดำเนินการรักษาต้องเป็นหมอเท่านั้น
ไม่จำเป็นครับ ต้องเป็นหมอ ครับ
ต้องเป็นแพทย์เท่านั้น
ครับ แต่ อาจจะไม่ทำการรักษาก็ได้ครับผู้ทำการรักษาก็เรียกว่าเขาต้องจด
ครับ
สพ6นะครับเพื่อจดผู้ประกอบผู้ดำเนินการร่วมนะครับก็ต้องเช็คว่าคนนี้เป็นหมอจริงไหม
ครับ ครับ
ครับ
ครับนอกจากศัลยกรรมความงามใบหน้าร่างกายแล้วในเรื่องของทันตกรรมล่ะครับก็คือเรื่องเดียวกันใช่ไหมครับ
ครับ ก็เช่นเดียวกันครับก็อยู่ในกฎหมายสถานพยาบาลเช่นเดียวกันครับเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจสอบเหมือนกันนะครับสามารถตรวจสอบที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพได้เลย
ครับ ครับก็มีการร้องเรียนเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับว่าอุปกรณ์ที่ประกอบไปในปากเพื่อที่จะรักษาเนี่ยบางทีก็เป็นอุปกรณ์ที่ไม่ได้มาตรฐาน
ครับเช่นเดียว ใช่ครับ ครับ ครับ ถูกครับอัน
ครับ
นั้นสามารถตรวจเช็คได้เช่นเดียวกับ คลินิกเวชกรรม
ครับ
นะครับในกรมสนับสนุนบริการสุขภาพพระราชบัญญัติสถานพยาบาลนี้ครอบคลุมผู้ประกอบวิชาชีพเกี่ยวกับสาธารณสุขทั้งหมดที่ได้รับ ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกอบวิชาชีพนะครับไม่ว่าแพทย์ทันตแพทย์เทคนิคการแพทย์นะครับ
ครับ
พยาบาล และผดุงครรภ์นะครับแพทย์แผนไทยแพทย์ ต้อง8 สาขาวิชาครับ
ครับ ครับคุณหมอออกมารณรงค์เรื่องของความเถื่อนทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นหมอปลอมยาปลอมแล้วก็คลินิกปลอมคลินิกเถื่อนเนี่ยคุณหมอหวังอะไรอยากจะให้มันแก้ไขปัญหาไปในภาพรวมที่ดียังไงครับ
ครับอย่างนี้ครับตอนนี้ นโยบายของรัฐบาลเนี่ยครับผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางบริการรักษาพยาบาลนานาชาตินะครับที่เรียกว่า
ครับ
Medical Hub นะครับ
ครับ
แล้วใน Medical Hub เนี่ย aesthetic เกี่ยวกับความงามเนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งใน Medical Hub
ครับ
เราเรียกว่า Aesthetic Hub
ครับ
ซึ่งเรากำลังผลักดันอยู่ ถ้าสมมติการให้บริการที่ไม่มาตรฐาน มีหมอปลอมค่อนข้างเยอะถูกไหมครับเราจะได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากผู้มาใช้บริการได้ยังไงไม่ว่าในประเทศหรือจากต่างประเทศถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับก็ถือว่าเป็นปัญหา
ครับ ครับ ครับ
ไม่ว่าผู้ใช้บริการแต่เป็นปัญหาระดับชาติเพราะพวกเราทุกคนต้องใส่ใจนะครับ
ครับ
ครับเพื่อให้ประเทศไทยเราสามารถ เป็น medical hub ได้นะครับครับ
ครับ ก็คือเป็นหับแห่งการรักษาไม่ว่าจะเป็นโรคใดรวมถึงความสวยความงามด้วย
ใช่ครับ ครับ ไม่ใช่เฉพาะหมออย่างเดียวนะครับทุกสาขาวิชานะครับครับ
ครับ ครับ ครับ
ทันตกรรมนะครับเทคนิคการแพทย์นะครับ
ก็คือเป็นการรักษาพยาบาลในภาพรวมทั้งหมด
กายภาพบำบัดได้หมดเลยครับครับ ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ครับก็อยากจะให้ประเทศไทยก้าวไปสู่จุดนั้น
ครับ
แผนที่วางเอาไว้เนี่ยคืบหน้าไปถึงไหนครับในเรื่องของ medical hub
ไม่ได้ครับก็ ต้องขอบคุณ รัฐบาลนะครับโดยเฉพาะรัฐบาลชุดนี้นะครับ
ครับ ครับ
โดยท่านรัฐมนตรีก็ได้มีการผลักดันนะครับให้ประเทศไทยนะครับไม่ว่าใน เขต EEC นะครับหรือ ทางที่ภูเก็ตนะครับก็ได้เปิด
ครับ
Dental Hub ไปแล้วนะครับแล้วก็จะเปิดอันดามันคอริดอร์นะครับ
ครับ
ซึ่งก็เป็นการความก้าวหน้านะครับที่ภูเก็ตนะครับแล้วก็กำลัง พัฒนาที่ในเขต EEC
ครับ
3 จังหวัดภาคตะวันออกนะครับให้เป็นศูนย์กลางบริการทางการแพทย์ครับครับ
ครับ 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 ครบถ้วนนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็ขอขอบพระคุณนะครับคุณหมอครับ
ครับ
สวัสดีครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ